พลอย หอวัง จบรักต่างวัยห่างสิบปี คนรักนอกใจ คบรุ่นน้องคนสนิท พลอย หอวังโสดแล้วใส่ได้ จบรักต่างวัยห่างสิบปี unfollow น้องสาวในวงการ พลอย หอวังรับเลิกทูศิราช เหตุอีกฝ่ายมีมือที่สาม สี่ ห้าเป็นคนใกล้ตัว จบไม่ดีให้โอกาสแล้วแต่ซ้ำรอยเดิม ยังถามไถ่ในสถานะคนรู้จัก เจ็บหนักแต่มีครอบครัวเพื่อนๆและแมวช่วยฮีลใจ move on แล้วกลับมารักตัวเองมากขึ้น เปิดใจใหม่ สเปคเป็นใครก็ได้ แค่ดูแล take care และให้กำลังใจกัน ถ้าชาวเน็ตอยากรู้จะช่วยขุดก็แล้วแต่เลยเอาเลยค่ะ กลับมาโสดอีกรอบแล้วสำหรับสายแฟร์ตัวแม่ พลอย หอวัง ที่ล่าสุดวันนี้ได้เผยในงานแถลงข่าวว่าได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มมาเซอร์ ทูศิราชอินทรโชติมาได้พักใหญ่แล้ว แถมงานนี้ก็ยังจบกันไม่ดีแบบสุดๆ ชนิดที่ไม่อยากจะพูดถึงอีกแล้ว เพราะฝ่ายชายมีมือที่สาม สี่ ห้าเป็นคนใกล้ตัว ในวันนี้ก็คือเลิกรากันไปแล้วค่ะ สักพักใหญ่แล้ว พูดสั้นๆเลยนะคะ เอิ่ม มันมีมือที่สาม สี่ ห้า แค่สามแล้วกัน จบที่สามจากฝั่งเขาฝั่งหนูไม่มี แล้วก็มันเป็นเพื่อนกัน เป็นน้องที่รู้จักกัน มันเป็นคนในวงการ เป็นน้องสาวอะไรประมาณนี้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว รู้แล้วรับไม่ได้เลยใช่ไหม สาม สี่ ห้า มันน่าจะรับไม่ได้แล้วนะพี่ มันมีใกล้ตัวด้วยค่ะ ถามว่าระแคะระคายจากตรงไหนไม่พูดถึงแล้วกันค่ะ แค่นี้พอ พลอยไม่อยากพูดถึงแล้ว อยากให้พูดถึงแค่นี้พอ เพราะว่าก็เหนื่อยกับอันนี้มามากเหมือนกันค่ะ จบไม่ดีค่ะ แต่ว่าก็ยังมีถามไถ่ว่าเป็นยังไงแค่นั้นค่ะ ไม่อยากถามแล้วว่าทำไมทำแบบนั้น แต่ที่ยังถามไถ่เพราะรู้รู้จักกันมานานด้วยค่ะ ก็เลยมีความผูกพัน ก่อนหน้านี้ให้โอกาสเขาไปแล้ว แต่พอมันมีซ้ำรอยมันก็ไม่ควรแล้วป่ะคะ การที่เหมือนเราให้โอกาสครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันเยอะมากแล้วค่ะ เป็นคนใกล้ตัวมากประมาณนึง เขามีคำอธิบายให้ไหมวันที่จับได้ ไม่พูดแล้วกัน แค่นี้ก็ถือว่าเละเทะเหมือนกันแล้ว ล่าสุด พีคยิ่งกว่าพีคเมื่อมีคนแชร์ภาพจากผู้ใช้ Facebook เบนซ์พัทิตาหอมจันทร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของพลอย ที่มีการโพสต์ภาพของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่นั่งอยู่ในรถสีแดง ฝั่งผู้ชายนั้นหน้าตาคล้ายหนุ่มทูอดีตแฟนของพลอย ส่วนผู้หญิงหน้าตาคล้ายดาราสาวลูกครึ่งฝีมือดี ที่เพิ่งถูกตกเป็นข่าวจับตามองเรื่องความรักกับพระเอกหนุ่มชื่อดัง และชาวเน็ตได้ไปสืบในอินสตาแกรมของทั้งคู่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหายังคง follow ไอ จี ของพลอย หอวังอยู่ แต่ฝั่งพลอยไม่ได้ follow นักแสดงหญิงรายนี้แล้ว